อีกเรื่องหนึ่งก็ เรื่องน้ำท่วมเนี่ยต่อเนื่องอีกนิดนึง ช่วยกันคิดนิดหนึ่งนะท่านอาจารย์พันศักดิ์เปี่ยมดร.เปี่ยม ผมกลัวประเทศไทยจะเป็นประเทศเดียวที่ใช้ EV ไม่ได้ใช้ รถไฟฟ้าไม่ได้ รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าฝนมันตกแล้วน้ำท่วมอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย มันจมน้ำชั่วโมงเดียวคอมพิวเตอร์พังหมดนะ และยิ่งถ้าเป็น iCar เนี่ยนะเป็นรถที่ไม่มีคนขับเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย คอมพิวเตอร์ที200ตัวนะ พังหมดซ่อมหลายตังค์มากมันจะหนักมากทั้งพังทั้งคัน เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยต้อง รีบทำเรื่องแก้ไขปัญหาน้ำ อย่างเป็นระบบครบวงจร ถ้าไม่ขืนทำอย่างเงี้ย มันลำบากเพราะน้ำเนี่ยมันมี3อย่างน้ำมาจากทางเหนือ น้ำฝนตกปัจจุบันแล้วก็น้ำทะเล นะครับแล้ววันนี้นับวันทะเลก็สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ป้องกันทั้งทะเล ไม่ปล่อยให้น้ำที่ไหลมาจากทางเหนือ ไหลผ่านและลงทะเลมีฟลัดเวย์ให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ปล่อยให้น้ำที่ตกลงมากระทันหันเนี่ยมีทางลงมีทางระบาย ถ้าไม่ทำเช่นนั้นเนี่ยกรุงเทพจะไม่สามารถใช้รถไฟฟ้าได้เลย เพราะน้ำมันจะท่วมขังบ่อยมากโดยเฉพาะหน้าฝน นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคต้องขอให้ seriously นะครับเพราะฉะนั้นผมพูดกับลูกแล้วว่าถ้าเพื่อไทยขึ้นเข้ามาเนี่ย เรื่องน้ำทั้งระบบเนี่ยน้ำแล้งน้ำท่วมต้องจัดการเอาอย่างจริงจังเลย นะครับมีความสำคัญมากกว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้ด้วยว่า ทั้ง ทุกฝ่ายต้องทำแบบบูรณาการนะครับจริงๆแล้วแผนตอนสมัยนายกยิ่งลักษณ์มีอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเอาแผนตรงนั้น มาทำซะนะครับ ให้ท่านประวิตรทำก็ได้นะลองที่30แล้วกันว่าเป็นยังไง นะครับ30ทุกคนก็ลุ้นกันอยู่ว่าเป็นยังไง
ลุ้นว่ายังไงบ้างครับ มีคนถามคุณโทนี่เลยก่อนว่าคุณโทนี่มองวันที่30ยังไงบ้างครับ
คือถ้าเรามองแบบเลแมนแบบคนทั่วไปเนี่ย ก็นายกก็เรียกตัวเองเป็นนายกมาตั้งแต่ วันแรกที่เข้ามาแล้วมันครบ8 ปีแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ควรที่จะรู้ตัวเองอะนะฮะเพราะนั้นวันนี้ถ้าจะตีเลี่ยงบาลีแบบที่ถนัดมาเพราะมีศรีธนญชัยอยู่ด้วยเนี่ยเลี่ยงไปเลี่ยงมาเลี่ยงไปเลี่ยงมาแบบที่เคยผ่านมานะเป็นนายกก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเจ้าที่ของรัฐอะไรเงี้ย มันเลี่ยงจนวันนี้เลี่ยงไปเลี่ยงมา ชนกำแพงแล้ว ก็ผมคิดว่าในแง่ของเลแมนเนี่ยทุกคนอ่านว่า8 ปีละ แต่ถ้าจะเลี่ยงบาลียังไงนั้นผมไม่ทราบได้ว่าศาลจะคิดยังไงนะครับ
อืม
ก็ไม่ก้าวล่วงแต่ว่าเลแมนบอกว่าอย่างนั้นอันนี้ก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าวันนี้
อืม
ก็อย่างที่ว่าเนี่ย มันสองคนน่ะทั้งตู่กับป้อมสั่งเกาเหลามานั่งคนละมุมห้อง ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวใส่เส้นมานั่งตรงกลางห้องแล้วกัน
อืม อืม
<chuckles> โอ้ยถอดรหัสกันปวดหัวเลยครับคุณเก๋ <laughs>
ไม่เพราะว่า เดือนกว่าๆที่ประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเราก็ไม่รู้สึกว่าขาดอะไรไปนะฮะ
เออก็มันก็ไม่ได้ก้าวหน้ามากนะคุณเก๋แต่ก็ ไม่ได้ขาดอะไรไปจริงๆอ่ะมันก็เหมือนเดิมอ่ะนะ คือจริงๆแล้วไม่มีก็โอเค
อืม
นักข่าวอาจจะเหงาหน่อยเพราะไม่มีคนดุ